โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเว็บในช่องสุ่มแหลกกันทุกคนวันนี้อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะครับ ก็ทุกคนใครที่อยากได้ โค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดมาแจกทุกคนนะครับผมก็ก่อนอื่นนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับนะครับผมน้องๆคนไหนที่อยากได้โค้ดนะครับเดี๋ยวรอเลยนะครับมาดูวิธีการสมัครกันก่อนเลยครับวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะผมทางด้านบนนะครับ ให้เป็น user นะครับผมแล้วบรรทัดที่2นะครับผมเป็นอันนี้ครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไร password แล้วก็ confirm password นะครับผมแล้วกดสมัครสมาชิก นะครับก็ง่ายๆครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้นะผมเราจะพาทุกคนนะผมมาดูเป็นปืนไก่ปืนอัพนะผมสำหรับไก่ปืนอัพจากการันตีนะครับผมการันตี ปืนอัพหนึ่งกระบอกนะทุกคนตามนั้นเลยนะครับทุกคน โอเคก็59 บาทนะผมก็ชิวๆนะครับผมก็ใครที่อยากได้นะครับก็มาดูแล้วผมก็สำหรับวิธีการเติมโค้ดนะครับ วิธีการเติมโค้ดก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ครับนี่ ใครที่อยากได้โค้ดนะผมใส่ตามพี่เลยนะครับ นี่ฮะแล้วก็ กดเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วครับ ก็ได้มา7เครดิตนะครับผมแต่ว่ายังไม่พอเนาะ59นะครับผม59เครดิตเราต้องเติมอีกประมาณ52นะ52บาทนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาเติมเงินนะผมวิธีการเติมเงินก็ ง่ายๆนะครับผมจะเป็น TrueMoney ทู สองวันนะครับผมใครที่ นะครับผมใครที่อยากได้นะครับผมก็ต้องมา ใส่ซองขวัญนะผมใครเติมไม่เป็นก็ต้องมาตรงนี้ครับ มาดูคลิปนะผมก็ดูเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะเติมเป็นแล้วนะทุกคน โอเคแล้วพี่เติมแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคครับทุกคนนะผมพี่ก็เติมเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมานะครับผม10เครดิตนะทุกคน60 point เนาะ นะฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่จะซื้อเลยนะผมตรงนี้นะครับผมก็คือ พอซื้อเสร็จก็คือได้เลยนะทุกคนนี่ฮะ โอเค ก็เรียบร้อยนะผมเป็นไอดีไก่ปืนอัพนะครับ แล้วก็เนี้ยผมอันนี้จะเป็นID แล้วก็ password นะผมแล้วก็จะบอกว่าเชื่อมเฟซนะครับ เชื่อมเฟซนะผม ID นะผม แล้วก็เฟซ อันนี้จะเป็นเชื่อม Facebook นะทุกคนแล้วก็จะมี ID รหัสครับ ID ก็จะอยู่ทางหน้าครับผมส่วน password ก็อยู่ข้างหลังนะครับ ตามนั้นเนาะโอเคไปเดี๋ยวไปดูใน ID กันเลยดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างครับ ไปดูเลยครับ โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับผม เย็ดเค เหมือนไม่ใช่ไอดีไก่อะทุกคน
Those you love.
นี่ฮะมีเคครับผม AK 1กระบอกครับผม แล้วนี่เป็นชุดไอ้นี่ฮะทุกคนชุดไอ
Protect those you love.
ชุดทรชนนะครับผม
Protect those you love.
ชุดทรชนนะผมเกงปีกนกแดงนะครับโคตรตึงอ่ะ ตึงจัดนะสำหรับไอดีนี้นะทุกคนก็ใครอยากได้นะผมไอดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ลองมาสุ่มลองมาชมกันได้นะสำหรับ แบบนี้เนาะก็
Protect those you love.
โคตรตึงอ่ะจริงโคตรตึงตึงตึงมากครับผมโอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ